สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เด็กยฤทธิ์สอเดชณรงค์ครับ
วันนี้เจอใครศิลาชัย เคยเจอเขาไหม
ใช่ครับ ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยเจอวันนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งจุดห้า
มาประชาเป็นไง
เกินอยู่จุดห้า
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะ
ผ่านแล้ว
ไปซ้อมอยู่ที่
เสียสิงห์มาวินครับ
กี่วันซ้อมมา
เดือนกว่าๆใช่ครับ
เราอยู่สิงห์มาวินนานเลย ยาวเลยใช่ไหมชกมวยมารวมๆตอนนี้
ยี่สิบหกไฟต์ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ ของเราเท่าไหร่
สี่สิบเก้าครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเราชนะกี่ครั้ง
ชนะสองไฟต์หนึ่งครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
เราเป็นไง ฝีมือเข่าหรือว่ายังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเห็นไหมไอ้ศิลาชัยประเภทยังไง
ฝีมือได้เดินจับตีก็ได้ครับ
เราน่าจะยาวกว่าเขาหน่อยนะ
ครับ
ถ่ายรูปประชาเราน่าจะลอยกว่านะ
กับ
ลูกหลานจากจังหวัด
ตังครับ
อ่ะ บอกไฟครับเชียร์หน่อยครูแรงเจสซี่วันนี้เอา
ฝากช่วยเชียร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่นะ ขอจุดนี้ครับผมโอเค
สวัสดีครับ
ศิลาชัยนะ วันนี้เจอกับเดชนิดเคยเจอเขาไหม
ครับ ไม่เคยเจอ
วันนี้ร้อยอะไรร้อยร้อยร้อยหนึ่งจุดห้าไหม
ครับ
ผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อย
ไปซ้อมอยู่ที่
สอเดียพันธ์ครับ
กี่วัน
ก็ซ้อมอยู่นี่ตลอดครับ
ก็แสดงว่าปล้ำกับพวกตัวใหญ่งั้นนะดิ
ครับ
ชกมวยมารวมๆน้ำหนักปล่อยๆครับ
ก็หกสิบเจ็ดสิบไฟครับ ก็สี่เก้าห้าสิบครับ
ประเภทยังไง ฝีมือหรือว่ายังไง
ได้หมดครับเดินได้ครับ
ได้หมดนะ ล่าสุดผลงานเป็นไงล่าสุด
ก็ชนะน็อกเพชรโชกุนครับ
ไปเลยเดี๋ยวพามันกลับเลย
อ่ะฝากคนขับเชียร์ในวันนี้กู
โชคมันผ่านไปแล้ว
ก็
เลิก
เหลือของไอ้นี่นิดเดียว
ฝากเชียร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอจุดนี้ครับ โอเค